สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้ สวัสดีปีใหม่ด้วย <laughs> สวัสดีปีใหม่สำหรับคนที่ยังไม่ได้เจอกันในปีใหม่นี้นะจ๊ะ ก็สวัสดีปีใหม่กับทุกๆคน ก็ปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความร่ำรวยความเจริญ ความสุขที่มีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ขอให้ทุกอย่างสมหวังแล้วกันเอางี้ ขอให้สมปรารถนาทุกๆประการที่คุณต้องการเลยแล้วกันนะจ๊ะ มาส่องคนรักเก่า How are you กันค่ะส่องคนรักเก่า How are you เรามาส่องคนรักเก่ากันซิว่า ในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเมื่อเป็นอดีตไปแล้ว วันนี้ที่เขาจากเราไปชีวิตเขาสบายดีไหมส่องเล่นๆแล้วกันถือเป็นการส่องสนุกสนุกส่องเล่นๆอาจารย์เวลาอาจารย์ส่องคนรักเก่าทีไรอาจารย์จะไม่ได้ใช้พลังงานเยอะในการอ่านไพ่มันเป็นการอ่านแบบ มันเหมือนเป็นอดีตไปแล้วนะอารมณ์นี้นะจ๊ะ อ่ะ มากันที่ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะเรามาดูความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมากันก่อน ทำไมถึงเลิกกันความสัมพันธ์มันเป็นแบบไหนหรออะไรอย่างนี้นะจ๊ะ16ถึง31 มกรานะจ๊ะขอดูไพ่ของคุณไพ่ของเขาก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปส่องเน้นส่องล้วนๆว่าเขาสบายดีไหมเขามีคนอื่นไปแล้วหรือยังชีวิตเขายังคิดถึงเราบ้างไหม มันเป็นยังไงในอารมณ์ความรู้สึกไพ่สลับกันได้ในการอ่านนะจ๊ะเป็นการอ่านแบบตะวันตกอ่ะไปดูไพ่ของเขา ลมเมถุนตุลกุม ดูไพ่เหมือนจะสลับกันบ้างเป็นครั้งคราวนะคะดูไพ่แล้ว The Devil แม่เจ้า อ่ะโอเคไพ่ดูสลับกันจังเลยอะ ความรักที่ผ่านมาของคุณนะคะ คุณอาจจะดีลกับคนธาตุดินพฤษภกันมังกรขึ้นมาแบบเป็นพลังงานหลักเลยแล้วก็เมษแล้วก็มังกร อาจจะมองถึงความรักที่ผ่านมาคุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วด้วยเขามีเจ้าของแล้วเป็นรักซ้อน เป็นรักที่คุณอาจจะมองตัวคุณเองอาจจะมองความสัมพันธ์ที่ ดูมีความสุขกับคนคนนี้นะคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อบอุ่น ดูเป็นผู้ใหญ่อาจจะอายุต่างกันก็ได้เขาแก่กว่าคุณหรือคุณแก่กว่าเขาได้แต่ดูเป็นผู้ใหญ่มันมีเด็กกับผู้ใหญ่ตรงนี้ ดูหน้าที่การงานมั่นคงทำงานดีทีเดียวบางคนเป็นทหารตำรวจราชการ หน้าที่การงานโอเคเลยแหละ คุณอาจจะมองความรู้สึกของการเติมเต็มค่ะคุณอยากได้การเติมเต็มจากใครสักคนอาจจะไม่ได้มองถึง สิ่งต่างๆอาจจะเป็นความชอบ ดูแล้วมันสเปคดูแล้วมันเป็นอบอุ่นดีดูแล้วน่าจะเป็นความสุขให้เราได้คุณวาดหวังมากว่ามันคงจะเป็นความสุขได้ น่าจะการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ดูดีนะ แล้วก็มีความรู้สึกถึงการ ความสัมพันธ์ที่ เขาดูเป็นคนดีอาจจะเกื้อหนุนจุนเจือเราได้ไม่ว่าตอนนี้ตอนหน้าก็ตาม แต่ว่าในความสัมพันธ์นี้มันดูแล้ว ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนตรงๆเนาะไม่ค่อยหวานขวานผ่าซากอาจจะพูดอะไรแรงๆตรงๆชัดเจนในการกระทำแต่ตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างฟอร์มจัด ค่อนข้างมีฟอร์มมีเก๊กมีความนิ่งมีความสุขุม ดูแล้วคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่บางคนรู้ค่ะว่าเขามีเจ้าของแต่บางคนอาจจะไม่รู้แต่อาจจะมองถึงความสัมพันธ์ที่คุณไม่ได้คิดมากขนาดนั้นอาจจะเป็นการไม่ได้วาดหวังกับความสัมพันธ์นี้เลยไม่ได้วาดหวังหมายถึง ก็ไม่ได้วาดหวังถึงการแต่งงานอาจจะมีความสุข ในช่วงเวลาหนึ่งที่เราได้คบได้คุยอาจจะเป็นการเติมเต็ม ว่างก็คุยกันไม่ว่างก็ไม่คุยกันว่างก็เจอไม่ว่างก็ไม่เจออะไรประมาณนี้มันดูแบบ คุณก็หวังแหละหวังว่าจะมีความสุขแล้วกันหวังว่ามันจะมีความสุขในความสัมพันธ์เนี้ย แต่มันไม่มีอ่ะ มันไม่มีมันเสียใจพอเข้าไปอยู่จริงๆแล้ว มันเสียใจค่ะ มันดูแล้วมันแย่กว่าที่คุณคิดไว้เยอะไม่ว่าคุณจะคิดอะไรไว้หวังอะไรไว้มันแย่กว่าที่คุณคิดมันไม่ได้เป็นเหมือนที่คุณคิดหรือวาดหวังเช่นการเติมเต็มมันก็ไม่มีเขาอาจจะดูนิ่งๆเขาอาจจะดูเป็นผู้ใหญ่จนเกินไปเขาอาจจะดูยุ่งวุ่นวายกับการงานชีวิตส่วนตัวเขามากเกินจนไอสิ่งที่คุณคิดว่าเขาจะเติมเต็มคุณได้มันไม่มีไง อารมณ์นี้ แล้วมันทำให้คุณรู้สึก ผิดหวังเสียใจน้อยใจเศร้าใจ ไม่คิดว่า หรือบางคนอาจจะมองว่าเขาเป็น คุณมองแค่โปรไฟล์มองแค่รูปลักษณ์มองแค่คุณยังไม่ได้รู้จักนิสัยใจคอที่แท้จริงเขาเลยพอคุณเข้าไปอยู่ไปพูดไปคุยเจอการกระทำ มันผิดแปลกแตกต่างไปจากคุณวาดวิมานไว้เยอะมากพอสมควร แล้วทำไมเลิกกันล่ะ ทำไมเลิกกันล่ะ ทำไมเลิกกัน จบใช่ The Death คุณรู้สึกเหมือนการเข้าไปอยู่ตรงนี้ เขาไม่ได้ให้คุณค่าคุณมากเท่าไหร่ ดูเขาอาจจะไม่ได้มีเราคนเดียวด้วยซ้ำดูเขาค่อนข้างพราวมีเสน่ห์มีความลับเยอะ ไม่ค่อยบอกไม่ค่อยพูดแต่เก็บงำความลับ คุณรู้สึกถึง ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจรู้สึกได้ถึงเขาไม่ได้จริงจังหรือจริงใจกับเราเหมือนที่เราจริงใจหรือจริงจังกับเขาสักเท่าไหร่มองจากการกระทำมองจากสิ่งที่เขาปฏิบัติกับเรา นะจ๊ะ แล้วมันไม่ได้มีความสุขเหมือนที่คุณวาดหวังคุณเลยมองความรู้สึกว่า พอเหอะกลับมารักตัวเองเหอะอยู่ตรงนั้นไปดูเหมือนไม่มีค่า ยืนอยู่ตรงนั้นไม่ได้มี มันมองเขามองข้ามหัวเราไปทุกๆกรณีไม่ว่าจะความรู้สึกไม่ว่าจะการกระทำเหมือนเขาไม่ได้ใส่ใจเราเลย ที่เลิกกันเพราะว่าคุณไม่อยากทนอยู่ตรงนั้นอีกแล้วค่ะใช่ ไม่อยากจะทนอยู่กับความรู้สึกที่มัน ตัวคุณเต็มที่อ่ะและตัวเขาไม่ได้เต็มที่เลยคุณมองเห็นคุณรับรู้ได้คุณเลยไม่อยากอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์ เหมือนถ้าเราจะคบกันหรือถ้าเรารักกันไม่มีความจริงใจต่อกันไม่มีความใส่ใจกันขนาดนั้นหรือโกหกหลอกลวงใส่กัน หรือไม่ได้ทำอะไรให้คุณรู้สึกได้ว่า เขารักคุณจริงๆอ่ะ คุณก็ถอยออกมา ถอยออกมาแบบเจ็บๆแต่ครั้งสุดท้ายที่ถอยออกมาก่อนที่จะถอยก็อาจจะมีคำพูดใดคำพูดหนึ่งให้เขารู้ว่า เราเองก็รู้ทุกอย่างแหละเราเองไม่โง่นะรู้ทุกอย่างมันเพียงแต่ว่าเราจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นแต่ครั้งสุดท้ายที่ถอยออกมาอาจจะมีคำพูดใดคำพูดหนึ่งทำให้เขาค่อนข้างจะหน้าหงายเหมือนกันด้วยความรู้สึกเขาเป็นผู้ใหญ่มากๆเนี่ยเจอคำพูดแบบนี้ไปเนี่ย ก็ไปไม่เป็นขบวนเลยไม่คิดว่าจะมีใครมาว่าเขาหรือใช้คำพูดที่รุนแรงใส่เขาแบบนี้ มันจบเพราะแบบนี้ค่ะโอเคไหมอ่ะ ส่องคนรักเก่า How are you ไปดูเขากันชีวิตเขาสบายดีไหม เขายังเคยคิดถึงคุณบ้างไหม เขายังเคยฝันเห็นคุณบ้างไหมเขารู้สึกผิดกับเราบ้างไหม ไปดูสิไปดูชีวิตเขาก่อนตอนนี้ชีวิตเขาเป็นไง ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างคะ ล่มไม่ถึงตุลกุมคนที่คุณรักคนที่เป็นอดีตชีวิตเขาเป็นไงโอ้ยเขามีความสุขดีค่ะ สามถ้วย รื่นเริงสังสรรค์ปาร์ตี้มีชีวิตที่ดีอยู่แต่เขาก็มีความเครียดเหมือนคนทั่วๆไปค่ะสี่ดาบสี่ดาบเก้าดาบเดอะมูนใช่ในใจของเขาก็ยังมีความลับ ใช่ใช่ใช่ถามว่ามีความสุขมากขนาดนั้นไหมก็ไม่นะก็ไม่ เขามีความลับที่ปิดบังซ่อนเร้นคนคนนี้อาจจะตายเพราะความลับของตัวเองก็ได้นะเพราะว่าคนที่มีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นหรือคนโกหก มันบางวันความรู้สึกที่เขาเก็บไว้มันก็ทำทิ่มแทงเขาเหมือนกัน นะจ๊ะคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์แรงคนเข้าหาเยอะ แล้วก็เอาแต่ใจตัวเองเป็นหลักค่ะความแรงความเอาแต่ใจแรงนะคนนี้ ค่อนข้างเงียบก็จริงเงียบแต่เงียบแล้วแรง เขาค่อนข้างนอนไม่ค่อยหลับนะมีความกังวลใจความกดดันใจหรือมีอะไรที่ซ่อนเร้นปิดบังไว้เยอะมาก จนบางครั้ง มันมีทั้งความสุขและความทุกข์ปะปนกันไปค่ะ เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขาคิดถึงคุณบ้างไหมคะ คุณอาจจะดีลกับราศีมีนค่ะคิดถึงไหมคิดถึงสิ ก็คิดถึงบ้างบางครั้งคราวแต่คำพูดสุดท้ายหรือการทะเลาะหรือการใช้คำพูดที่รุนแรงใส่กันในครั้งสุดท้ายนั้นมันเบรกเขาไว้ใช่เขาเจ็บกับคำพูดค่ะจริงๆคิดถึงนะไม่คิดถึงไม่เจ็บนอนจมกองเลือดอยู่แบบนี้คิดถึงในบางครั้งจิตที่ยังเชื่อมต่อจิตที่ยังวนเวียนบางครั้งอยากมาดีด้วยบางครั้งอยากมาคุยด้วยแต่เขาไม่ทำเพราะอีโก้เขาสูง เขาเสียใจบ้างไหมที่เราสองคนต้องจบกันไปค่ะ เขาเสียใจไหม ที่เราสองคนต้องจบกันไป เสียใจไหม The Fool ก็ เสียใจไหมหรอ ก็ไม่นะ ก็ไม่นะ ไม่เสียใจขนาดนั้นเพราะว่าเขาอาจจะมองว่าเขาอาจจะไม่ได้เอาใจลงมาเล่นไม่ได้ทุ่มสุดตัวกับความสัมพันธ์นี้อยู่ก็ได้ไปก็ได้ก็ไม่ได้เสียใจขนาดนั้นจริงๆเขาอาจจะมีคนข้างกายของเขาอยู่แล้วหรือมีคนอื่นที่เป็นตัวสำรองที่เป็นตัวที่คุณคิดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีและแถมมีตัวจริงอยู่ด้วยแล้วก็เขาไม่เอา ความคิดของเขามาทุ่มเทกับเรื่องตรงนี้เพราะว่าเขามีภาระหน้าที่เยอะแยะเลยนะจ๊ะ เขาจริงใจกับคุณไหมตอนที่เข้ามา จริงใจไหม The Lover ค่ะ ไพ่ของรักซ้อนไพ่ของความไม่จริงใจไพ่ของเราเป็นแค่ตัวเลือก เป็นรักซ้อนเท่านั้นจริงใจไหมไม่อะ เขามีครอบครัวแล้วสิ่งที่เขาจริงใจคือเขารักครอบครัวเขาค่ะนั่นคือเสาหลักนั่นคือสิ่งหลัก ที่ผ่านมาคือเป็นความสุข ที่ผ่านมาคือความสุข แต่ เป็นความสุขที่เขาอาจจะเขาเรียกอะไร หาเศรษฐาเลยหรือความสุขที่เขาแค่มาเติมเต็มแต่ไม่ได้จริงจังจริงใจขนาดนั้นเขามีครอบครัวสิ่งที่เป็นประเด็นของเขาคือครอบครัวเขารักครอบครัวมากต่อให้เขาจะมีใครอื่นๆอีกมากมายสิ่งที่เขาเทิดทูนบูชาและสิ่งที่เขาต้องการนั้นคือครอบครัวของเขาค่ะ แต่ถามว่าทำไมถึงอยากไปเล่นคนคนนี้อาจจะเป็นลักษณะของคนอาจจะต้องการในเรื่องของเซ็กการ support ใจ รักสนุกไม่ผูกพัน one night stand ความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างมีใจให้กันอยู่ได้ในลักษณะที่ยินยอมพร้อมใจเขาไม่ได้บังคับใคร นะจ๊ะ เขากับคนของเขาเป็นยังไงคะ เขากับความสัมพันธ์ของเขาเป็นยังไง อาจารย์มองได้สองประเด็นนะเขากับความสัมพันธ์ของเขาถ้ามองถึงครอบครัวเขาใช่เขามีความสุขค่ะมากๆด้วยแต่มองอีกหนึ่งประเด็นที่อาจารย์มองเห็นเขาอาจจะมีใครที่ซ่อนครอบครัวไว้ ไม่ใช่คุณละนาทีนี้นี่ไม่ใช่คุณละน่าจะเป็นคนอื่นที่มันต่อจากคุณหรือหลังจากคุณก็ได้ เขาเป็นคนที่มีคนเข้ามาพัวพันเยอะมากมีตัวเลือกเยอะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าไม่ได้ถามถึงครอบครัวถ้าถามครอบครัวเนี่ยเขามีความสุขดีเขาอิ่มเอม in love กับรักครอบครัวสุดใจแต่ก็ยังมีความถ้ารักครอบครัวจริงๆทำไมไปมีคนอื่นเนาะว่าปะ ถ้ากับคนอื่นถามว่ากับความสัมพันธ์ที่เขามีเป็นโลกใบที่สองเขาเนี่ย เขาก็ค่อนข้างจะ รักรักเลิกเลิก on on off off ใช่ มันมีหลายๆคนด้วยนะ มันมีหลายๆคนหมดจากคนนี้คนนู้นก็มาหมดจากคนนู้นคนนี้ก็มาเหมือน มีเยอะอะจริงสต็อกเพียบเห็นเงียบเงียบสต็อกเพียบนะจ๊ะอารมณ์นี้ คุณกับเขาหมดบุญหมดวาสนาหมดกรรมกันหรือยังคะ หมดหรือยัง บางคนยังอยู่ในกลุ่มเพื่อนเดียวกันนะคะ หมดหรือยัง หมดหรือยัง มองถึงความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์การคุยการพูดคุยหรือความสัมพันธ์ที่ ติดต่อสื่อสารนะมันไม่ได้บังเกิดแล้วล่ะมันไม่มีละแต่ว่าถ้าถามว่าในใจ ยังคงรู้สึกถึงไหมมีค่ะมียังคงในใจที่ยังรู้สึกถึงยังคิดถึง ยังนึกถึง บางคนอาจจะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเพื่อนร่วมเรียนเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้อง ใช่ยังเห็นกันอยู่ก็ได้บนไทม์ไลน์บน Facebook ในกลุ่มเพื่อนอะไรแบบนี้ ก็ยังไม่ได้ลืมเลือนคุณไปจากใจหรอกค่ะอารมณ์นี้ หมดบุญหมดวาสนาไหม มันหมดการเชื่อมต่อไปละ ใช่มันหมดการเชื่อมต่อระหว่างการติดต่อสื่อสารความนิ่งเฉยเงียบหายอันนั้นไม่มีละแต่ในใจของคุณสองคนคุณอาจจะเคยคิดถึงเขายังเคยฝันถึงอยู่ๆก็ฝันถึงอะไรเงี้ยก็ยังคิดถึงอะไรเงี้ยมี หมดบุญหมดวาสนาหมดโอกาสที่จะเชื่อมต่อหมดโอกาสที่จะพัฒนาหมดโอกาสที่จะกลับมาแล้วกัน ประมาณนั้น ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะตอนนี้ค่ะ ยังไม่รู้สึกถึงบ้างไหม ความรู้สึกถึง ก็มีบ้างมีบ้างค่ะ ถ้าเขายังเห็นคุณอยู่บนไทม์ไลน์ยังอยู่ในหมู่เพื่อนฝูงหรือเห็นคุณได้ในที่ใดก็ตามนะ เขาก็ยังมีใจที่เชื่อมต่ออย่างที่บอกที่ใจที่เชื่อมต่อความรู้สึกของเขาก็เคยเป็นคนที่รู้สึกดีๆด้วยเคยรักก็ได้เคยชอบคนนี้มากๆมันเป็นความรู้สึกที่ โอเคอยู่ ประมาณนั้นนะจ๊ะอ่ะ ขอไพ่แนะนำ ให้กับความรักครั้งเก่าค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับความรักครั้งเก่านี้หน่อยสิลมเมถุนตุลกุม ไพ่แนะนำให้กับคนรักเก่าค่ะ สบายสบายแล้วชีวิตคุณนะคะใช่อย่าไปจับปลาสองมืออย่าไปเป็นมือที่สามของใครนะคะคุณจะโดนกดขี่เอาง่ายๆ คุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้มีความสุข ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาจริงๆมันดีแล้วค่ะจริงๆมันดีแล้วกับคนที่คุณหลีกลี้หนีออกมาหรือเดินออกมามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วเพราะวันนี้ถ้าคุณยังอยู่ตรงนั้นเนี่ยคุณอาจจะทุกข์ใจทุกข์กายทุกข์มากกว่าเดิมทุกข์หนักประมาณว่าทุกข์หนัก นะจ๊ะคือคุณก็อาจจะตอนที่ก่อนที่จะออกมาก็ทุกข์มามากทุกข์มาหนักพอแล้วล่ะแต่มันก็ยังดีที่ทุกข์มาแล้วได้เดินออกมาไว มาไวเกิดมาไวดีกว่าไม่ได้ต้องทนทุกข์1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปียังรู้ตัวทันก็เรียกว่ายังรู้ตัวทันและยังถอยออกมา ดีแล้วค่ะ ดีแล้วถึงแม้มันจะเจ็บละเลิกกันมันก็เจ็บละมันก็ทุกข์ละ นะจ๊ะ อ่ะโอเคไพ่แนะนำบอกว่า พยายามอยู่กับชีวิตตัวเองพยายามรักตัวเองให้เป็นและเดินไปข้างหน้าค่ะคุณใฝ่ฝันอะไรไว้ความรักเช่นความรักคุณใฝ่ฝันเรื่องของการทำงานหรือเรื่องของอะไรก็ตามที่คุณใฝ่ฝันเพราะฉะนั้นคุณใฝ่ฝันอะไรไว้คุณมองไปข้างหน้าและไปตามหนทางที่คุณใฝ่ฝันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเดี๋ยวถึงเวลามาเองถ้ามันเป็นความรักคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามต่อถ้าเป็นคู่กันนะดวงจิตสองดวงมันจะตามหากันจนเจอเองบางคนอยู่ไกลกันถึงต่างประเทศ ไกลกว่ากันเป็นหมื่นหมื่น กิโล แต่ก็ยังได้เจอกัน ได้ครองคู่กัน อันนั้นคือเขาเป็นพรหมลิขิต ถ้าใช่มันคือมาไม่ต้องตะเกียกตะกาย อยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆทำตัวให้ดีๆทำตัวให้มีคุณค่า ถึงเวลามาเองจ้ะ ไพ่บอกแบบนั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปฉันบอกด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ